โอเค เดี๋ยวเราจะมาเช็คงานกันนะคะ ดูหน้าแรกก่อนนะคะ หน้าสามสิบหกใช่ไหมคะหน้าสามสิบหก เขาบอกว่าหน้าสามสิบหกเขาบอกว่าให้ เรียงอักษรใหม่ให้เป็นคำที่มีความหมายตรงกับรูปภาพ มันเด็กๆทำถูกไหมดูซิ ถูกไหมคะ ถูกต้องหรือเปล่าแต่ละคำ ตามนี้ คำแรกก็คือคูปองใช่ไหมคะคูปอง เมนู ใช่ไหมคะมาเรียงใหม่นะเรียงให้เป็นคำใหม่ แอโรบิก อุบัติเหตุแล้วก็คำสุดท้ายก็คือผลิตภัณฑ์ นะคะ ถูกต้องไหมใครที่ทำมาแล้วถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่าถูกต้องต่อไป ข้อที่สองเขาบอกว่าเติมพยัญชนะที่หายไป เติมพยัญชนะที่หายไป โอเค คำแรกก็คือสังเกต เติมงองูกับตอเต่าใช่ไหมคะสังเกต พลุกพล่านเติมลอลิงเติมลอลิงแล้วก็นอหนูใช่ไหมคะ พลุกพล่าน ต่อไปแคลเซียม ก็คือเติมลอลิงแล้วก็ซอโซ่ยอยักษ์มอม้าใช่ไหมคะเติมลงไป ตารางถัดมาเติมคำว่าอุโบสถก็คือเติมสระโอบอใบไม้แล้วก็สอเสือ ใช่ไหมคะ อนุสรณ์ เติมนอนหนูแล้วก็รอเรือแล้วก็นอนเนนนั่นคือ ส่วนตารางสุดท้ายอ่าช่องสุดท้ายใช่ไหมเติมคำว่า จักรยาน เติมกอไก่รอเรือแล้วก็ยอยักษ์ เติมเสร็จหรือยัง นั่นคือการบ้านของเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะคราวนี้วันนี้วันนี้จะให้ทำหน้าสามสิบเจ็ด หน้าสามสิบเจ็ด เด็กดูหน้าสามสิบเจ็ดนะคะ คำชี้แจงคำชี้แจงเขาบอกว่า อ่านแล้วเลือกคำมาเติมใต้ภาพให้ถูกต้องจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่สอง เรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้าใช่ไหมคะคำที่เขาให้มาอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม นะคะคำแรกคือคำว่า คำว่า กีกออีกีไม่เอกกี คำที่สองคำว่าไทย นะคะคำที่สามโอ่ง คำที่สี่อ่าง
ยัง
คำที่ห้าไห
ไห
คำที่หกแคร่ คำที่เจ็ดจ้องนอง คำที่แปดแฝก คำที่เก้าตาเต้ง
ติง
และก็คำที่สิบ
ตาช่างค่ะ
อาตาช่างคราวนี้เรามาดูรูปภาพ เด็กๆเห็นรูปภาพไหมภาพแรกเลย ภาพที่เด็กๆเห็นเด็กๆคิดว่าน่าจะเติมคำว่าอะไรลงไป
แค่ค่ะ
คำว่าอะไรคะ
แค่
แค่
อ่าแคร่แคร่
แคร่ค่ะ
เติมลงไปเลยดินสออยู่ไหน
คือคำที่
คำที่
คำที่
หก
หก
ห้าหกค่ะ
คำที่หกบรรทัดแรกคำที่หกนะคะอ้าวคำว่าแคร่เอามาเติมลง ต่อไปภาพที่สองน่าจะเป็นภาพของอะไรคะ
ไห
ไห
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เติมคำว่าไห เติมคำว่าไหนะคะ ภาพที่สามล่ะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อ่าง
โอ่งค่ะโอ่งค่ะ
โอ่งค่ะ
อ่าโอ่งนะคะไว้ใส่น้ำนะคะโอ่งไว้ใส่น้
มาเล่นแม่
แขกอะไรได้จุง
ำ โอ่ง โอ่งอยู่คำที่ สามบรรทัดแรกอยู่คำที่สาม
ทางว่าบ่แซ่บหรอก
ต่อไป
อ่าง
ภาพที่สี่น่าจะเป็นอ่าง
อ่างค่ะ
อ่างค่ะอ่าง และภาพนี้ล่ะภาพต่อจากอ่างนะคะน่าจะ
ตาช่างค่ะ
ตาช่างค่ะ
ตาช่างตาช่างตาช่างเติมลงไปค่ะตาช่าง
ครับ ตาช่างผมเขียนไปแล้ว
เขียนหรือยังเด็กๆเขียนหรือยังตาช่าง
เขียนแล้วค่ะ
โอเค ต่อไปน่าจะเติมคำว่าอะไรเอ่ย
ตาเต้งค่ะตาเต้ง
ค่ะ
เต้งหรือเตงออกเสียงว่ายังไง
ตา
เต็งค่ะ
เต้ง
ตาเต็งนะคะตาช่างเครื่องช่างสำหรับ ช่างสิ่งของต่างๆส่วนตาเต็งก็เป็นเครื่องช่างเหมือนกันนะคะแต่มีขนาดเล็กนะคะมีถาดห้อยอยู่ทางคันหัวคันนะคะที่เป็นไม้หรืองาช้างเสร็จแล้วอีกข้างหนึ่งก็จะมีตุ้มเผือกห้อยเลื่อนไปตามคัน เพราะว่าเวลาที่เราเอาของใส่ในจานใช่ไหมเราก็จะเลื่อน ตุ้มถ่วงเนี้ยหาว่า สิ่งของที่เราชั่งนั้นมันหนักหนักเท่าไหร่หนักกี่ขีดหนักกี่ส่วนมากเขาจะใช้สำหรับ ชั่งพวกทองพวกเงินพวกเพชรพวกพลอยพวกนี้นะคะตาชั่งตาเต่งเนี่ยนะคะตาเต่ง เขาเอาไว้ชั่ง พวกทองพวกเครื่องทองเครื่องเพชรพวกนี้ อ่ะต่อไป ภาพต่อไปน่าจะเป็นอะไรคะ
แปลกค่ะ
แฝกนะคะ
แปลก แปลก
เขาเอาอ่ะเขาเอาไว้ไปมุง มุง หลังคา กันแดดกันฝนเป็นเถียงนาใช่ไหมอ่า ส่วนมากจะไปไว้ตาม ตามไร่ตามนา มันเย็นนะคะถ้ามุง หลังคามุงด้วยแฝก มันจะเย็น มันไม่ร้อนเหมือนสังกะสีนะคะต่อไปเด็กๆเห็นอะไรไหมนั่นน่ะอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรคะ ที่เป็นถุงเนี่ย น่าจะใช้คำว่าอะไร
กี่ ไถ
ไทยออกเสียงว่าไทยไทยเป็นถุงยาว มีขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้างอันนี้เขาเอาไว้ใส่เงินนะคะหรือสิ่งของ เสร็จแล้วเขาก็จะเอาอ่ะคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อน เขาจะเอาเงินใส่ในถุงเป็นห่อไว้แล้วก็เอาอ่ะมามัดมัดมัดไว้ที่เอวอย่างเงี้ยนะคะสมัยนี้อ่าถ้าถ้าผู้เฒ่ารุ่นเก่าก็ยังใช้อยู่นะคะ ใครที่มีคุณตาคุณยาย ที่อยู่ที่บ้าน ถ้าสมัยเก่าหน่อยนะ ก็จะก็จะเอาเงินใส่แบบนี้แหละไว้ที่เอวนะคะ
แม่แม่แม่
ใส่ในถุง
แม่นี่แม่เรื่องของเงินที่ถุงไว้จะแบบนี้ก็ได้
ใช่ไหมคะ ต่อไปต่อไปอะไรคะอะไร
จ้องหน่องค่ะจ้องหน่อง
เอ อจ้องหนองจ้องหนองมันคืออะไรคะจ้องหนอง
ไม้
ไม่ใช่จ้องหนองก็คือ
ไม้เท้าปะ
เครื่องที่ทำให้เกิดเสียงเป็นเพลงทำด้วยไม้ไผ่นะคะ การเล่นใช้ปากคาบแล้วกระตุกหรือชักด้วยเชือก ให้สั่นดังเป็นเสียงเพลงอ่าอันนี้เขาเรียกว่าจ้องหนอง
คลิกคลิกคลิก
อ่า
คลิกคลิกแล้วแล้ว
ต่อไปอันสุดท้าย บางคนอ่าบางคนบางคนจะเอามาเติมใส่หลายที่แล้วแต่ไม่ใช่นะอันนี้คือคือเติมคำว่ากี่
อีค่ะ
กี่ก็คือเครื่องทอผ้า นะคะเครื่องทอผ้าอยู่บ้านนอกเราก็มีนะคะใช่ไหม หลายหมู่บ้านเลย
หนูของยายหนูก็มี
ที่อ่าที่คุณตาคุณยายคุณยายนะส่วนมากจะเป็นคุณยายที่ทอผ้า
ของยายหนูก็มีค่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาวิวัฒนาการใหม่แล้วเพิ่มขึ้นมาใหม่แล้วก็คือสามารถทอเป็นเสื่อได้นะคะ
ใช่
เอาไปทอเสื่อก็ได้นะคะกี่ กี่อันเนี้ยนะคะ โอเค ใครเติมครบแล้ว เมื่อกี้ใครที่เข้ามาทีหลังเมื่อกี้ใครเข้ามาทีหลัง
หนูค่ะ หนูค่ะ หนูค่ะ
รัชชาภา รัชชาภาวันนี้เพื่อนๆเขา อ่า เคลียร์แบบฝึกหัดนะลูกนะ หนูเอาทักษะภาษาขึ้นมา ตอนนี้เพื่อนเขาทำถึงหน้าสามสิบเจ็ดแล้วต่อไปจะเป็นสามสิบแปดนะคะ อ่ะหนูหนูไปเริ่มที่หน้าสามสิบแปดพร้อมเพื่อนเลยนะเดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปทำหน้าสามสิบเจ็ด สามสิบหก ตอนนี้หน้าสามสิบแปดเขาบอกว่าเติมมะหรือกระ ลงในช่องว่างให้ตรงกับรูปภาพ นะ ภาพที่เขาให้มาเห็นไหมภาพแรกน่าจะเติมคำว่ามะหรือกระ
มะค่ะมะยม
อ่าเติมคำว่ามะนะคะยมมะยม และธงอ่ะน่าจะกระหรือมะ
กระทงกระทงค่ะ
อ่า กระและดูกอ่ะดูกน่าจะเป็นอะไร
กระดูกค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่าอะไรคะ ไม่ใช่
กระบอกค่ะ
ไม่ใช่กระนะคะต้องเติมคำว่ามะ
มะดู
เติมคำว่ามะดูกนะคะมะดูกเป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งผลสุกกินได้นะคะมีรสหวาน มีรสหวานนะคะมะนะคะเติมมะเข้าไป บอกเด็กๆน่าจะเติมอะไรคะบอก
กระ
กระบอกค่ะ
บอก
กระบอก
มะกอก
อ่ามะบอกอะไรอีก
กระดึง
กระดึง
กระบุง
กระบุงอะไรคะ
มะแหวง
อ่ามะแวงมะแวงก็กินได้นะคะเอามาทำเป็นยาได้ด้วยนะคะ
แหวง
อะไรที่ปลูกต้นไม้กระ
กระชา กระบอง
อ่าไม้กระบอก
วดึง กระดึง
ได้ไหมเติมได้ไหมคะ เอ๊ะรู้สึกว่าเราข้ามไหม เราไม่ได้ข้ามนะ เราเราครบอยู่ใช่ไหมลูก เราไม่ได้ข้ามหน้าเนาะโอเค คราวนี้ไปดูที่หน้าสามสิบเก้าหน้าสามสิบเก้า เด็กๆเห็นหน้าสามสิบเก้าไหมคะ เขาบอกว่าผันวรรณยุกต์คำที่กำหนดให้แล้วเติมลงในช่องว่างตามเสียงวรรณยุกต์นั้น ตารางแรกจะเป็นอักษรอะไรคะเด็กๆเด็กๆดูสังเกตดูพยัญชนะต้นซิน่าจะเป็น อักษรอะไรคะ
วอ
อักษร ดูดีๆ
ค่ะ
พยัญชนะต้นอักษร กลางอักษรกลางผันได้ทั้ง สี่เสียงห้ากับเสียงสามัญนะคะผันได้ทั้งหมดเลยนะคะ เสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและก็เสียงจัตวาผันได้ครบทั้งห้าช่องเลยนะคะเพราะ ตัวอย่างเขาให้คำว่าเตามาใช่ไหมคะเตา เตาเสียงสามัญ เสียงเอกก็เติมวรรณยุกต์เอกเป็นเต่าใช่ไหมคะ ไม้โทเต้าใช่ไหมคะไม้ตรีเต้าไม้จัตวาเต๋า ต่อไปคำที่เขาให้มาก็จะมีคำว่าปลากับกลองแล้วก็ออนออนนะคะแล้วก็เติมให้ครบ ส่วนตารางที่สองจะเป็นอักษร สูงอักษรสูงผันได้สามเสียง เสียงเอกเสียงโทและก็เสียงจัตวาแต่เสียงจัตวาจะไม่มีรูปจัตวา นะคะ มันเป็นพื้นฐานของเสียงสามัญนั่นเองนะคะไม่มีรูปนะคะ ผันในช่องจัตวาก็จริงแต่ไม่มีรูป วรรณยุกต์นะคะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ สุดท้ายตารางที่สาม ตารางที่สามเป็นอักษรต่ำนะคะอักษรต่ำอักษรต่ำก็ผันได้สามเสียงเหมือนกันก็คือมีเสียงสามัญ เสียงโทเสียงตรี สังเกตดูนะอักษรต่ำจะไม่เหมือนเพื่อน นะคะ ผันเสียงโทก็จริงแต่เวลาแต่เป็นรูปอะไรคะ รูปเอกนะคะเสียงโทแต่เป็นรูปเอกเสียงตรีแต่เป็นรูปโท นะคะ ส่วนช่องไหนที่ไม่มีการผันเด็กๆก็ ขีดเครื่องหมาย แดกไว้ขีดขีดไว้นะคะ ขีดเครื่องหมาย ทำหมวดตัวอย่างไปละ ขีดแบบไว้เลยนะคะ อาจจะให้ดู บางคนอาจจะทำไม่ถูกเดี๋ยวคุณครูจะ share screen ให้ดูด้วยนะคะ เมื่อกี้เพื่อนที่เข้ามาทีหลัง อ่า อันนั้นคือหน้าแรกนะหน้าสามสิบหกนะคะแอโรบิก พวกนี้ พวกสังเกต ต่อมาหน้าสามสิบอ่าราชาภาเพิ่งเข้ามานะคะ ส่วนหน้าสามสิบเจ็ด เป็นตรงนี้นะคะหน้าสามสิบเจ็ด หน้าสามสิบเจ็ด หน้าสามสิบเจ็ดจะเป็นสีม่วงนะคะ สามสิบหกข้อหนึ่งย่อยกับข้อสองย่อยนะคะสามสิบเจ็ดเป็นสีม่วง เป็นสีม่วงนะคะ สามสิบแปดไม่เฉลย เพราะว่ามันง่ายๆ สามสิบเก้าก็ไม่เฉลย เพราะว่าง่ายนะคะ มันง่ายๆเอง รัชภาทำให้ถูกนะ ดูตามก็ได้นะคะ ราชาภาหนูเข้ามาทีหลังเมื่อกี้
ค่ะ
โอเค หลังจากนั้นคุณครูจะให้เด็กๆอ่านด้วยนะคะ อ่านคำที่เด็กๆเติมลงไป ฝึกอ่าน เวลาที่เด็กๆเติมคำเติมไม่ว่าจะเติมวรรณยุกต์หรือเติมคำว่ามะว่ากระอย่างเงี้ยเด็กๆก็อ่านคำใหม่ด้วยนะคะหลังจากที่เด็กๆทำเสร็จ ต้องฝึกอ่านทุกครั้งเลย ไปที่เสร็จช่องวรรณยุกต์แล้ว เราก็จะไปที่หน้าสี่สิบนะคะหน้าสี่สิบ ใครที่ใครที่เสร็จหน้าสามสิบเก้าอ่ะการผันวรรณยุกต์เราก็จะมาที่หน้าสี่สิบหน้าสี่สิบนี้เติมวรรณยุกต์นะคะให้มีความหมายเติมในช่องตาราง